อรุณสวัสดิ์ค่ะสำหรับลูกศิษย์ พลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพ ที่ยังสนใจวิชาย่าอยู่ วันนี้เป็นวันที่ วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่ วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่วะถ้าแต่คนแก่ นะคะ เออย่าพอดีกำลังอบรมลูกศิษย์เก่าๆที่กลับมาทบทวนใหม่ ให้เขา กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ เพราะว่าทุกคนก็ดีใจว่า ไอ้โควิดที่มาเนี่ยผ่านพ้นไปได้เนี่ยทำให้เขารอดพ้นมา ไม่เป็นอะไร ยังยังไม่ไม่ติดไม่อะไรนะคะ เพราะพลังที่เราอัดเข้าไปนั้น มันทำให้ แข็งแรง แล้วมีพลังต่อสู้ นะคะ คือเรื่องของจักระ ก็คือตัวจักรที่ขับเคลื่อนอยู่ในกายเรา ที่ย่าสอนไว้ ตั้งเกือบสามสิบปีแล้ว แล้วก็เน้นเลยว่าพลังคอสมิกที่เราใช้ ในการใช้สมาธิดึงเข้าสู่ร่างกายนั้น เป็นพลังที่ แรงมากคือพลังแม่เหล็กไฟฟ้า ที่มีพลังสูง สูงยิ่งกว่าแสงอาทิตย์สิบเท่า วิ่งได้เร็วกว่าแสงอาทิตย์สิบเท่า นั้นลูกศิษย์ไหนที่เอาทาน ไม่ทิ้งเลย นะคะ ก็ทำมา ก็สามารถที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ ตอนนี้ก็ยังทำให้ยังปลอดภัยกันอยู่ ย่าก็ยังอยากจะย้ำว่าทุกคน ให้จำไว้นะคะ ทุกอย่างในโลกเหล่านี้ มันไม่มีมันไม่เที่ยง ถ้าเรารู้ว่าวิชานี้สามารถที่จะช่วยชีวิตเราให้ปลอดภัย ด้วยการที่บำรุงรักษาจักระ จักระนี่ก็คือจักรที่มันหมุนอยู่ในร่างกายเราทั้งเจ็ดแห่ง ตรงกับคำสอนของพุทธเจ้า ว่ามนุษย์เราในร่างกายไม่มีอะไรเลยนอกจากธาตุ ธาตุแปด เราก็เรียนอยู่ตั้งแต่วันแรกว่ามีแต่ธาตุดินน้ำลมไฟ สีกลิ่นรสโอชะ ในพุทธศาสนาพุทธเจ้าเขาเรียกว่ากลาบ นะคะ ก็คือปรมาณู ที่ญาติย้ำแล้วว่าขอให้ทุกคน เป็น เป็นหลักฐานว่าเราได้เรียนเรื่องของพลังแม่เหล็กไฟฟ้า มาเกือบสามสิบปีแล้ว แล้วก็ที่อเมริกาจริงๆแล้วสถาบันแอสตาล่าเขาก็รู้จักพลังแม่เหล็กไฟฟ้า แต่รัสเซียเพิ่งค้นพบ บอกว่าสามารถรักษามะเร็งได้ ย่าก็อยากจะย้ำว่าช้าไปต่อย แล้วเรายังสามารถแยก นะคะ แยก แยกธาตุทั้งแปดที่อยู่ในร่างกายเรา ที่อยู่ในร่างกาย อยู่ในจักระ ที่ชาร์จจักระนี่ค่ะ ก็เพื่อจะดึงพลังคอสมิก เข้าไปบรรจุไว้ให้เต็ม ตะกละก็คือต่อมฮอร์โมนนั่นเอง นะคะ เซลล์ที่นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามนุษย์เรามีเซลล์อยู่ในร่างกาย หกสิบเจ็ดสิบ ล้านเซลล์ นะคะ พลังคอสมิกนี่ก็มี หกเจ็ดสิบ ล้านพลังกลาบ กลาบก็คือเป็นมัด นะคะ เล็กมากเชียวตั้งแต่หัวเหาจนกระทั่งกลายเป็นปรมาณู เล็กนิดเดียว ซึ่งเกิดดับ ร่างกายมนุษย์เกิดดับค่ะ มนุษย์ไม่มีหรอกค่ะ เราเรียกว่าสมมุติสัจจะ ทุกอย่างในโลกนี้ ไม่มีเที่ยงเลย เกิดจากกรรม เกิดจากอุตุ เกิดจากอาหาร เกิดจากกรรมที่ทำให้มาเกิด เกิดจากความไม่รู้ เขาเรียกว่าโมหะ ทำให้ต้องเวียนว่ายตายเกิด ที่ย่าพูดย้ำอีกครั้งหนึ่ง มีพระที่มาบวชแล้วบอกโอ้ย ไปกราบเรียนพระพุทธเจ้าบอก ข้าพเจ้า บวชไม่ไหว ท่านก็ถามว่าทำไมล่ะ แหม กฎกติกาเยอะเหลือเกิน เฉพาะวินัยนี่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ข้าพุทธเจ้าทำไม่ไหว จำไม่ได้ แล้วก็ผิด ผิดศีลอยู่เรื่อย พระเจ้าบอกเหรอ สองร้อยกว่านี่ มันก็จำไม่ได้เนาะ อาจจะผิดเอาอย่างนี้ อย่าเพิ่งสึกเลย ก็เอาแค่สามข้อ เอาไหม ทำได้ไหม สามข้อ พระนั่นก็บอก โอ้ ถ้าสามข้ออยู่ได้พะยะค่ะ ท่านก็บอกง่ายนิดเดียว ข้อแรก อย่าทำบาปด้วยประการทั้งปวง การทำบาปนี่กายวาจาใจ ใจคิดร้าย วาจาเรียบร้อย หน้าไหว้หลังหลอก หลอกลวง ทุกอย่าง ที่เป็นบาป นั่นคืออย่าทำบาปด้วยประการทั้งปวง ข้อที่สอง ทำแต่กุศล อะไรเฉพาะหน้า ทานเป็นบาทเบื้องแรก ทุกคนทำทานทำไม่เป็น จะทำอะไรสักอย่าง ขอยาวเชียว ขอเป็นเศรษฐี ขอรวย ขอถูกลอตเตอรี่ หลงไหลต่ออะไรต่ออะไรที่เวลานี้เห็นแล้วก็สลดใจ ธรรมะพุทธเจ้าประเสริฐเลิศที่สุด ไม่เข้าใจไม่เรียนไม่อะไร ข้อที่สาม จิตผ่องแผ้ว ทำจิตให้สะอาดหมดจด ไม่คิดร้ายไม่อาฆาต อภัยทานเป็นทานสูงสุด นะคะ สามข้อทำได้เพียค่ะ เสร็จแล้ว ก็บวชได้ และพระองค์นี้ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เห็นไหมคะ สามข้อคุณทำได้ไหมล่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นการบวชเรียนก็เหมือนกัน ย่าเห็น พระบวช อุปชาก็เหมือนพ่อคนใหม่ ท่านก็บอกหน้าที่ที่มาบวชนี้มีหน้าที่สองอย่าง เท่านั้นเอง เรียนพระไตรปิฎก คำสอนของพระพุทธเจ้าสามตะกร้า พระวิพระสูตร พระวินัย พระอภิธรรม คุณเชื่อไหม ว่าพระไม่เรียนพระอภิธรรมกัน เกือบ จะเรียนกันอยู่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง ไม่เรียนไม่รู้ บางทีเราไปถามว่าท่านค่ากลาบคืออะไร ท่านบอกไปถามคนเรียนอภิธรรมสิ อ้าว แล้วท่านบวชแล้วท่านไม่ได้เรียนหรอกหรือ ตามกำหนดของพระเจ้าว่าต้องเรียน เรียนสามตะเรียนสามตะกร้าเนี่ย แล้วเอามาปฏิบัติวิปัสสนา การสอนวิปัสสนาก็เลอะเทอะไปทั้งประเทศแล้ว คือย่านี่ไม่กล้าพูด เพราะว่าไม้จิ้มฟันไปงัดไม้สูงมันย่อมย่อมหัก ก็ขออภัยด้วย แต่ก็ไม่กลัวหรอกค่ะ เพราะพุทธองค์บอกว่าผู้ใดในการข้างหน้า บิดเบือนพระพุทธพจน์ที่เราตรัสดีแล้ว สอนดีแล้ว ผิดเพี้ยนไป ผู้นั้นคือโมฆะบุรุษ จำไว้นะคะ บาปนะคะ นั้นย่ามาสอนตรงนี้ บ้าย่าบอกซะก่อนว่าย่าเอาบุญ เอาบุญ นะคะ ไม่ทำบาป พยายามที่จะทำบุญ ครั้งเดี๋ยวนี้ก็พยายามถือจะถือศีลแปด แต่ก็ยังบกพร่องอยู่ ข้อ ข้อเจ็ดกับข้อแปดเนี่ย เพราะบางครั้ง เราก็อดดูข่าวไม่ได้ ก็เลยมาตั้งจิตใหม่ว่าเอาแค่หกเถอะ คืออดข้าว ทานข้าวไม่ทานข้าวเย็น ทานน้ำปานะทาน ก็พยายามที่จะ เอ่อ ฟังธรรมทุกวัน แล้วคุณเชื่อไหม แต่อันนี้ยังไม่กล้ายืนยัน คนลูกน้องที่ใน ใน ในบ้าน เมื่อก่อนนี้คอยดักหนู ใส่กรงแล้วก็ไปปล่อยข้างนอก หนูเยอะค่ะ แล้วก็ไอ้ไฟไหม้นี่ก็จากการหนูกัดสายไฟ ก็กลัว ก็พยายามดู เขาบอกตั้งแต่ย่าเปิดธรรมะฟังเนี่ย หนูเหนอหายหมด ย่าก็บอกเออแปลก แปลกดี ก็จะพยายามที่จะ เอ่อ หาธรรมะดีๆที่พูดแต่บางครั้ง หลวงพ่อเองที่พูดใน ใน ในวิทยุ ไอ้ ใน ในอะไร อ่า YouTube บางครั้งก็ไม่ค่อยถูกต้องนัก แต่ก็ไม่กล้า เขาบอกว่าห้ามติพระสงฆ์ เรื่องของเขาเราไม่เกี่ยว นะคะ ทุกอย่างวางเฉย ทำยังไงที่เราจะได้รื้อ บ้านที่มันปลูกให้เราเต็มไปด้วยตัณหา โลภะโทสะโมหะ ให้หลุดไปจากตัวให้ได้ นั้นน่ากลัวค่ะ เกิดมาในชีวิตตั้งแต่เล็กจนโตมา เพิ่งมี เพิ่งรู้ถึงว่าทุกข์มันเป็นอย่างนี้เอง คือทุกข์อะไร ทุกข์ห่วงบ้านห่วงเมือง มันไม่ไหวทุกวันนะคะ บางครั้งดูโทรทัศน์ก็ต้องปิด แล้วก็ต้องเสียสละ คือไม่ฟังข่าวเลยก็เหมือนคนโง่ ไม่รู้เรื่องบ้านเมือง แต่ในโทรทัศน์แต่ละช่องมีแต่ว่าฆ่ากันตายยกพวกตีกัน เด็กยกพวกกันถือปืน แล้วทำไมล่ะคะ ไปปล้นร้านทอง ร้านทองนี่ไม่มีปัญญาซื้อปืนสักกระบอกหนึ่ง บางครั้งมันเป็นอาจจะเป็นปืนหลอกก็ได้ หรือที่เข้ามาจี้บางทีก็ปืน ปืนที่มาหลอกให้กลัว ก็ควรที่จะป้องกันตัวเอง ยกพวกตีกันอีกหน่อยย่าคิดว่าประเทศไทยจะกลายเป็นคาวบอย จะเป็นไอ้เมืองบ้านป่าเมืองเถื่อน แล้วก็ยังซ้ำนะคะ เท่าที่เห็นรถชนกัน เดือดร้อนกันเนี่ย ทุกวันเนี่ย บางคนบอกว่าขับรถชนบ้านเขา ไปเรียกยังหลับอยู่เลย หลับใน พอมาเห็นสาเหตุก็มาพิจารณา เดี๋ยวนี้เขาเอาใช้โทรศัพท์เล่นการพนันกันเกือบทั้งเมืองมั้ง กลางคืนไม่นอนค่ะ อยู่กับไอ้โทรศัพท์นี่ละ มีคาสิโน มีอะไร มี มี มีการพนันต่างๆ สารพัดที่เขาจะทำ หมดเนื้อหมดตัวก็มี ศูนย์ก็มี เล่นหุ้นนี่ก็คือการพนันนั่นเอง ถ้าเสร็จแล้วก็มีเรื่อง หลอกลวงกันทั้งหมด เนี่ยค่ะ มันอันตรายไม่เคยเห็นประเทศไทยถือพุทธแท้ๆ พระสงฆ์ก็ไม่ได้ให้ความรู้ ตักเตือน หรือนั่น แม้แต่โรงเรียน ย่ายังดีใจที่คุยอยู่เสมอว่า ทั้งนี่ไม่ได้โฆษณานะคะ เขาบางโรงเรียนฝรั่งแท้ๆ เขาคริสต์แท้ๆ เขาก็ยังเอาธรรมะเข้าไปสอนเด็ก ย่าพยายามสอนธรรมะเหลน เหลนเรียนอยู่ที่โรงเรียน โรงเรียนคริสต์ ก็บอกว่าผมเรียนแล้วครับ แล้วยังไปทำเป็นเล่นเป็นละครกัน อ่า เป็นตัวนั้นตัวนี้ แล้วบอกจริงหรือเปล่า เขาเป็นคริสต์นะ เขาบอกจริงครับ ครูมาสอนเรื่องธรรมะ ย่าดีใจค่ะ ย่าดีใจว่าศาสนาคริสต์นี่ไม่เป็น เป็นศาสนาที่ออมชอม คริสต์ยังทอดผ้าป่าเลย บาทหลวงยังไปทอดผ้าป่า อันนี้เราก็ดีใจ เพราะฉะนั้นก็เป็นห่วงค่ะ ก็ต้องส่งเสียงมาว่าทุกท่านพยายามหน่อยนะคะ ช่วยกันดูแลลูก ย่าบอกให้ลูกศิษย์ย่าคนบอกว่าเด็กยังอยู่อนุบาลเลย ดื้อไม่ค่อยฟังซนนะคะ ดูท่าทางจะเกเร ย่าบอกคุณจับสิ บอกจับไม่ไหวแล้วครับ จะจับมันมันก็วิ่งหนี นะคะ แล้วก็ทำอะไรรู้สึกโฟขึ้นจะปกครองย่า เราบอกหลับก็ได้ เอ้า กลางคืนหลับ แอบจับ พอจับสักสองคืน พอกลางวัน เริ่มจับ เริ่มให้จับแล้ว มาบอกย่าดีใจใหญ่ ดีขึ้นครับ ตอนนี้ว่าง่ายขึ้น ย่านั่งนิ่งมีสมาธิ เพียงสองนาที คุณก็สามารถที่จะปรับ ลูกหลานคุณให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ที่ย่าทำวัดสำเร็จ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง วัดเก่าโบราณ ซึ่งเดิมเป็นวัด เป็น สำนักสงฆ์ บัดนี้บริบูรณ์สมบูรณ์แล้วทุกอย่าง ย่าโมทนาบุญนะคะ แล้วยังขอบใจ บริษัท คิวเฮาส์ต้องต้อง ต้องขอบคุณเขาหน่อยจากกำไร ที่ย่ามีส่วน ในเป็นผู้ถือหุ้น เงินพวกนี้ไปเข้าทำวัดเก่าโบราณ มีโอกาสไปชมหน่อยนะคะ จะได้ชื่นชม และขอขอบคุณ ลูกศิษย์ของย่า <coughs> ที่ร่วมมือร่วมใจกัน ช่วยกันสร้างจนสำเร็จ มีโบสถ์มีโรงเรียน มีสระอโนดาต มีแม่ธรณี ที่ท่านจะขึ้นมาปราบมารให้เรา ขอทุกคนค่ะ สวดมนต์ไหว้พระ สวด พาหุงทุกวันเถอะค่ะ แล้วแผ่เมตตา เพราะเวลานี้คนตายเป็นร้อยร้อยล้านทั่วโลก นะคะ พวกสัมภเวสีหาทางเกิดไม่ได้ มันก็จะมารบกวน ก่อเกิดเจ็บการเจ็บไข้ได้ป่วยมากขึ้น แล้วเราก็ไม่รู้ว่า ไอยาต่างๆเนี่ย มันมีพิษภัยต่างมากมาย มันความสำคัญเนี่ยค่ะ อาหารอากาศอารมณ์ การออกกำลัง แล้วก็จะสังเกต นะคะ ไอ้เรื่อง ธาตุโลหะหนัก ซึ่งปนปลอมมากับอาหารการกิน พวกปุ๋ยเคมีต่างๆ หรือการเลี้ยงสัตว์ ก็บำรุงให้เขาโตเร็วเพื่อจะได้ขายเร็ว ไอ้โลภะเนี่ยค่ะจะทำให้โลกมันวิบัติ โลกแตกก็เพราะลม โลกแตกก็เพราะไฟ ดินน้ำลมไฟนี่แรงนะคะ ตัวเรานี่สมมุติขึ้นมา เราก็ถือตัวว่าเราเป็นคนนั้นเป็นคนนี้ใหญ่โตเหลือเกิน ความจริงในกายไม่มีอะไรเลย นอกจากธาตุแปด มันก็เวลาก่อนจะตายนะคะ คนเราถึงเวลาเนี่ยค่ะ ลมมันจะหมดก่อน ลมมันจะอ่อนลง และธาตุไฟก็อ่อนลงตาม แล้วน้ำ ก็ลดลง สุดท้าย ดิน คือตัวสุดท้ายนี่ ก็สิ้นลม ตายแล้วไปไหน ตายแล้วถ้าอย่างระหว่างที่เราหมดลมนั้น เราคิดแต่คุณงามความดี คือทำเป็นประจำจนกระทั่งเป็นนิสัยในการทำทาน ทำบุญต่างๆ แต่การทำทานนี่ต้องมีสตินะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยทำตรงนี้แล้ว คนนั้นเขามาทำแล้วรวย เชื่อเขา ทำจนหมดตัวไม่ใช่อย่างนั้น เราต้องการให้ทุกคนมีสติไตร่ตรองซะก่อนนะคะ ทำพอประมาณที่จะใจเรานึกอย่างเช่น อย่างย่าเนี่ย อายุตั้งเท่าไหร่แล้ว ก็ยังเป็นห่วงประชาชน มอบหมายให้คณะใหม่ ซึ่งย่าลาออกจากนายกแล้ว ก็ตั้งคณะกรรมการที่จะบริหารสมาคมนี้ต่อไป ต่อไปข้างหน้า วิชานี้ก็จะไม่หมดไปจากประเทศไทย ย่ากลัวค่ะ ครูพักรักจำ มีลูกศิษย์มาบอกทำไมไม่พิมพ์เป็นตำราสอนเลย คุณบอก คุณรู้ไหมว่าพลังคอสมิกนี่มันแรงแค่ไหน เมื่อไม่ถึงสิบปีมั้ง มีข่าวจากอเมริกาว่าคนที่ทำสมาธิเก่ง แล้วก็ไม่รู้จักว่ามันอันตราย ทำมากเกินไปลุกขึ้น ตัวนี้ลุกเป็นไฟเลยนะคะ เผาไหม้ ใครก็ช่วยไม่ได้ มันแรงเหลือเกิน พลังแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยค่ะ คือคอสมิก วิ่งเข้าไปช่วยต้องผงะ เพราะมันร้อนเหลือเกิน ผลที่สุดไหม้เสร็จแล้วเหลือเป็นกองขี้เถ้า กระดูกยังไม่เหลือเลยค่ะ ปนหมด เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าหวงวิชา แต่ถ้าไปอยู่กับคนที่ไม่มีสติ มันก็จะทำให้เสียหาย นั่นก็ต้องบอกท่านนะคะ นั้นอย่าทิ้ง กลับมาทำเถอะ ตอนนี้เสาร์อาทิตย์ถ้าย่าว่าง ยังมีแรงอยู่นะคะ เสียงเสริงก็ค่อยแย่ลง แต่ไม่เป็นไร ถ้าใจสู้แล้วต้องการให้ ให้คนได้ ได้ทำกุศล ก็ยังสู้ต่อไปนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง อยู่เย็นเป็นสุข ยึดถือพุทธเจ้าเป็นสรณะ ศรัทธาตัวเอง รักตัวเองให้มาก รักครอบครัวให้มาก สอนให้ลูก อย่าได้เกเรนะคะ ตอนนี้เราดูแล้ว คนที่เล่น เล่น เล่นมือถือกลางคืน กลางวันอย่าให้ขับรถค่ะ ขับรถแล้วก็จะก่อความวินาศต่างๆทุกวันนะคะ ก็ขอความสวัสดีให้กับลูกศิษย์ทุกคน จงอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากอันตรายทุกคน เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกท่านเทอญค่ะ สวัสดีค่ะ